KEERIN Channel ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เช้านี้ผมพามาดู แบรนด์โคมาสุ ตัว PC 210 รุ่น 10 นะครับ ออกมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ของ เสี่ยป๋องนะครับ เสี่ยป๋องวิทยานะครับ นี่นะครับ มาดูซิว่าดานหนักๆที่เขาเอาไม่ออกกันนะครับ นี่นะฮะ มันจะออกหรือเปล่านะครับ แต่บางส่วนก็ออกได้นะฮะ ตรงนี้คาดว่าน่าจะเป็นดานแผ่นหนา แต่ว่าน่าจะออกได้นะฮะ ข้างล่างก็เป็นดินดีนะฮะ ดินดี เครื่อง6สูบ ตัวนี้เป็น6สูบ common rail นะฮะ สไตล์โคมาสุเดิมนะครับ ช่วงล่างเป็น roller 7ลูกนะครับ ข้างบนเป็น carrier นะฮะ ยังเป็น concept เดิมนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะครับ มี ปัจจุบันนี้ก็มีตัว กรองอากาศที่เป็นอยู่ด้านหลังเก๋งนะครับ ตอนนี้ บุ้งกีก็1คิวนะฮะ ตูดลึกสไตล์ยุโรปนะครับ ตูดลักษณะนี้ข้อดีของมันคือ อุ้มดินได้เยอะนะฮะ แล้วก็ไม่เถือหมายความว่าไม่ต้านนะฮะ ไม่ต้านเวลาขนาดขุดนะครับ ซึ่งบุ้งกีรุ่นเดิมๆของเราที่เราเห็นนั้นบุ้งกีตูดสวยนะครับทรงมันสวยกว่าแบบนี้นะครับ แต่บางคนก็ชอบแบบนี้นะฮะ สไตล์เดียวกับแคท สไตล์สเปคยุโรปนะฮะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตูดลึก อุ้มดินได้เยอะนะฮะ น้ำหนักตัวประมาณ 21 ตันกว่าๆนะฮะ เคยรีวิวภายในรีวิวภายในผมยังไม่เคยรีวิวนะครับ แต่ว่า เคยบอกสเปคไปแล้วนะครับว่าเป็นแบบไหนนะฮะ ตัวนี้ ตัวทดลองที่เคย เอามาให้ชมนะครับ ปั๊มก็เป็นของมันเองนะฮะ ปั๊มของแบรนด์โคมาสุ ปั๊ม control valve เป็นของ แบรนด์ของเขาเองนะฮะ อันนี้มาทอยดินนะฮะ คนขับฝีมือดีนะฮะนิ่มขับรถนิ่มมากนะ ตัวนี้ไม่มีอะไรแยกมานะครับ ไม่ได้เป็นตัวธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรแยก หน้าตา สไตล์เดิมนะครับแต่ดูแล้วเปลี่ยน ยังเป็นทรงเดิมนะฮะสไตล์ทรงเดิมแต่เปลี่ยน character นิดหน่อยอย่างพวก แผงระบายความร้อน แล้วก็พวก บุ้งกีนะครับแล้วก็สติกเกอร์นะฮะถ้าดูภายนอกกันที่เรารู้กันนะฮะ สไตล์เขาก็ยังคงเป็นสไตล์รุ่น8นะครับ แต่ว่าเทคโนโลยี หน้าจอ พละกำลังก็เหนือขึ้นมาพอสมควรนะ แต่ยอมรับว่าเรื่องของ boom arm ตัวโคมัสุนี่ไม่ค่อยแตกร้าวนะฮะ ถ้าไม่งานหนักจริงๆนะครับไม่แตกร้าวนะฮะ ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเป็นชิ้นเดียวนะฮะ boom arm กล้องมองหลังนะครับ มีมาให้พร้อม เขาว่ากันว่ามันค่อนข้างจะกินน้ำมันและช้านะครับแต่จริงๆแล้ว ในส่วนมุมมองผมนะผมว่า ช้านี่มันก็ไม่ได้ช้าขี้เหร่นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่คล่องตัวเนื่องจากว่าน้ำหนักตัวเขาเยอะนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันมีผลดีต่อเครื่องจักรคือเรื่องของ เขาเรียกว่าไวเกินมันงานมันก็จะไม่ได้ดีเหมือนกับไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ได้ต้องเอาเร็วขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ขับแข่งกันนะครับแต่ว่ามันก็ยังพอทำงานได้อย่าง เขาเรียกว่า ไม่ขี้เหร่นะฮะ มันจะไปเปรียบเทียบกับสมัยก่อนรุ่นก่อนก็คงไม่ได้นะครับผม ตัวใหม่ก็มีความคล่องตัวสูงนะฮะ มันก็พัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมา ให้เหมาะกับปัจจุบันนะครับ ทุกวันนี้หน้าจอนี่ดูได้นะครับบอกปัญหาโค้ดความเสียหายอะไรนะฮะ ซึ่งมันก็ทำการแก้ปัญหาได้ตรงจุดและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับสำหรับรถ ขุดปัจจุบันนะฮะ โคมัสุนี่มีก็ตั้งแต่รุ่น หนึ่งเลยนะฮะที่เป็นตัวหัวเก๋งด้านซ้ายนะครับไล่ต้นแบบมาอย่างนั้นเลยนะ รุ่นหนึ่งรุ่นสองที่ยังเป็น control ยาว รุ่นสาม control ยาวแล้วก็ control ยาวกึ่งน้ำมันกึ่งน้ำมันหมายความว่าถ้าใครทันนะครับ control ยาวกึ่งน้ำมันก็คือ ตัวเดินจะเป็นคันชักลิงที่เป็นลิงนะฮะส่วน control มือนี่จะเป็นน้ำมันนะฮะ แล้วก็มาเป็นตัว control น้ำมันนะฮะรุ่น3ปลายที่ advance ขึ้นมา ลมแรงหน่อยนะครับขอโทษ FC นะครับมันลมมันแรงจริงนะครับวันนี้ อาจจะมีเสียงแทรกอาจจะมีลมเข้าไปใน การอัดคลิปในคลิปนี้นะ อย่างที่บอกไปนะครับคือ น้อยแบรนด์นะครับที่จะมีเขาเรียกว่า ทำปั๊มเครื่องยนต์ แล้วก็ระบบ ไฮดรอลิกนะครับที่เป็นของตัวเองนะฮะส่วนใหญ่แล้วจะเป็น เขาเรียกว่าถ้าคนสมัยก่อนก็จะเรียกว่าลูกผสมนะฮะก็คือ เครื่องอีกอย่าง ปั๊มอีกอย่างนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แต่พวกที่ผมกล่าวไปก็มีแต่ระดับแบรนด์ดังๆนะครับที่ คือเอาจริงนะครับ K3V นี่ก็ สุดยอดของแบรนด์ระดับโลกแล้วนะฮะปั๊ม K3V เนี่ย คาวาซากิไม่ใช่เฉพาะ K3V นะครับ ที่อยู่ในรถทุกรุ่นนะครับที่นำ K3V เข้าไปใช้นะฮะ ส่วนเครื่องยนต์นะฮะก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็น Isuzu Hino หรือจะเป็นแบรนด์ของเขาเองนะครับ ออกแบบมานี่รองรับ สิ่งแวดล้อมพัฒนาเทคโนโลยีให้ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็เผาไหม้หมดจดนะฮะ เอาจริงระบบ common rail นี่ที่เรารู้กันนี่ ผลดีของมันก็คือ การเผาไหม้หมดจดนะฮะเอาจริงๆนะครับ มันทำให้รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับที่ยุโรปเขายอมรับกันเริ่มตั้งแต่ ยูโร 1 2 3 4 นะครับ หรือถ้าเป็น tier ก็ tier 1 tier 2 tier 3นะครับตัวนี้จะเป็น tier 3นะครับ ก็คือ การรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะฮะถึงจะเข้าสเปคของ ทาง ฝั่งยุโรปนะครับที่จะทำให้เข้าเงื่อนไขในการขายนะฮะแต่บ้านเรายังไม่ซีเรียสถึงขั้นนั้นนะครับ แค่ยูโร 4แค่ยูโร 3 นี่ก็สุดยอดแล้วนะฮะ เสียงเครื่องเพราะนะฮะ รถใหม่นะครับ2 อาทิตย์ยังไม่ถึง100 ชั่วโมง ไม่ใช่สิครับ100 กว่าชั่วโมงแล้วนะที่คนขับบอก บางคนก็ชอบนะครับบางคนก็ไม่ชอบนะครับบางคนก็ว่ากินน้ำมันนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะนานาจิตตังนะครับ เอาจริงๆมันก็ ระดับโลกเหมือนกันนะครับ คือโคมัสุนี่มีตั้งแต่ไหนแต่ไรนะ เปิดตลาดบ้านเราตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับตั้งแต่นำเข้า จนถึงผลิตฐานผลิตในบ้านเราที่อมตะนครเลยนะฮะ โรงงานประกอบอยู่ที่นี่นะครับ แต่เรื่องผลิตอื่นๆไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าที่อมตะนครนี่โคมัสุนี่ผลิต200นะครับตัว200 130แต่ส่วนเป็นบูลโดเซอร์ที่เป็นรถแทรกเตอร์นะฮะ หรือว่าจะเป็น wheel loader นั่น รถตักล้อยางนั่นนะผมไม่แน่ใจนะว่าจากอินโดหรือเปล่านะครับ หรือจากที่อมตะแล้วนะฮะผมไม่แน่ใจนะครับ แต่รับรองว่าภายในนี่กว้างขวางนะครับนั่งสบาย control นิ่มนะฮะ หน้าจอใหญ่นะครับแต่ยังไม่เป็น touch screen นะครับยังเป็นหน้าจอ LED นะครับเป็นปุ่มกดอยู่นะฮะ ตัวที่เป็น link belt หรือว่าเป็นตัว Liebherr นะครับจะเป็น touch screen แล้วนะครับผม ว่างๆจะไป รีวิวให้ดูนะครับสำหรับ Liebherr นะฮะ บ้านละแวกแถวนี้นะครับภาคตะวันออกยังไม่ค่อยมีใช้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ล้วนๆนะโคมัสุ ฮิตาชิโกเบลโก นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับซูมิโตโมอย่างนี้นะฮะ คนขับทำงานค่อนข้างฝีมือนะ ใบ track มาตรฐานก็80 เซนนะครับโดยธรรมชาติของมันนะฮะ ความกว้างก็ยังเป็นสไตล์เดิมนะครับเพราะว่าเป็น210นะครับแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่กว่านี้อย่างรถ ซานนี่ หลิวกงอันนี้จะใหญ่ขึ้นมานะครับแล้วก็แค่ตัว Next Generation นะครับที่เป็นตัวHeavy นะฮะ ความกว้างของ track frame ก็จะใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าเดิมนะฮะ ขุดสระได้สวยนะฮะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมก็เอาตัว PC 200 รุ่น 10 M0 มาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ยังติดตามหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ มีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ความรู้ก็เท่าที่ศึกษามานะฮะ มีอะไรที่ผิดพลาดไปหรือแลกเปลี่ยนกันก็เชิญในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ